ได้บทสรุปเสียทีว่าเขาเป็นใครฟิกาแลนแชมล็อกชายผู้หน้าตาคล้ายกับแชงนะครับเขาคนนี้อาจจะไม่ confirm 100% นะครับว่าเป็นอะไรกับแชงแต่นะครับแหมดูขนาดนี้แล้วนะครับมันจะไปพ้นคนอื่นไกลได้อย่างไร สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็อย่างที่พูดไปว่าอันนี้เรากลับมา run เต็มตัวแล้วนะหลังจากที่นะครับไปพักผ่อนหย่อนใจมานะครับในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาคือพาลูกไปเที่ยวญี่ปุ่นนะ feel แบบนั้นละกันนะครับแต่โอเคหลักๆวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนะครับตัวละครปริศนาวันพีชที่มีการเกริ่นมานะครับแบบตั้งแต่ตอน 1134 นะครับจนถึงตอนนี้เรียกได้ว่าจาก spoil ล่าสุดนะครับก็เหมือนจะแทบยืนยัน 100% นะเอาโอเคผมติงไว้ 99.99% แล้วกันว่าตัวละครใหม่นะครับที่มีการเปิดชื่อมาว่าชื่อฟีกาแลนแชมล็อกนั้นน่าจะเป็นหนึ่งบุคคลนะครับที่ไม่เป็นฝาแฝดก็เป็นพี่น้องกับผมแดงแชงคูนแล้วล่ะเพราะว่านะครับไม่ว่าหน้าตาต่างๆนั้นที่คล้ายเหลือเกินนะครับแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆที่ค่อนข้างเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่มีการเปิดมาพอสมควรเลยนะครับว่าแชงนั้นเป็นคนของตระกูลฟิกาแลนนะครับและนี่ล่าสุดเนี่ยตัวละครใหม่นะครับอย่างฟิกาแลนแชมล็อกที่หน้าตานั้นคล้ายนะครับกับผมแดงแชงคูสเหลือเกินได้มีการระบุชัดเจนว่าเป็นหนึ่งในลูกชายนะครับของฟิกาแลนกาลิงนะครับผู้เฒ่าเดินดินของเรานะครับที่ปัจจุบันนี้ได้ทำการอัปเกรดนะครับก็คืออัพไปนะครับในฐานะ1ใน5ผู้เฒ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็ใช้เส้นสายของตัวเองนะครับอัปเกรดลูกชายของตนเองอย่างฟิกาแลนแชมล็อกนั้นให้กลายเป็นหัวหน้าภาคีอัศวินเทพแทนที่ตนเองนะครับนี่มันจุดที่น่าสนใจมากหรือว่าผมแดงแชงคูดหมายถึงแชงตัวจริงนะที่เป็น4จักรพรรดิในปัจจุบันนี้เขานั้นก็อาจจะเป็นหนึ่งในลูกชายนะครับของฟิกาแลนกาลิงก็เป็นไปได้นะครับเผื่อๆเป็นแฝดเลยได้ซ้ำอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็อย่างที่พูดไปแหละครับว่าตัวละครใหม่อย่างฟิกาแลนแชมล็อกนั้นเนี่ยก็เปิดตัวมาแล้วนะครับกับหน้าตาละไมคล้ายคลึงกับผมแดงแชงคูดแล้วก็ล่าสุดนะครับก็มีการระบุว่านะครับพี่แกนั้นเนี่ยแทบจะเหมือนแชงเลยแต่จะมีความแตกต่างอย่างแรกผมนั้นจะยาวกว่าแชงนะครับอย่างที่2ไม่มีรอยแมวข่วนนะจ๊ะนะครับที่คล้ายนะครับกับแชงตัวจริงนะครับซึ่งอันนี้อาจจะต้องชมหนวดดำหรือเปล่านะครับที่หนวดดำนั้นไปสร้างรอยแมวข่วนให้กับแชงทำให้เรานั้นสามารถแยกแชงตัวจริงนะครับกับฟิกาแลนแชมล็อกที่หน้าตาคล้ายกับแชงได้แล้วก็นะครับแชมล็อกนั้นมีแขนสองข้างนะครับไม่ได้เป็นนักดาบมือหนึ่งนะครับเหมือนแชงนะครับที่เหลือเพียงแค่มือเดียวนะครับแต่อ่ะก็นั่นแหละครับมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าสรุปแล้วนะครับไอ้ที่เราสงสัยก่อนหน้านี้ว่าทางด้านของผมแดงแชงคูดนั้นเนี่ยโอ้ยเป็นลูกหรือว่าเป็นหลานนะครับของฟิกาแลนกาลิงหรือเปล่าผมมองว่าจุดเนี่ยมันแทบจะเกิน 90% ไปเลยด้วยซ้ำนะครับว่าอย่างน้อยๆนะครับทางด้านของแชงนั้นก็อาจจะต้องเป็นคนในตระกูลเดียวกันกับฟิกาแลนก็คือเป็นคนตระกูลเดียวกับทางด้านของฟิกาแลนกาลิงนั่นแหละส่วนจะเป็นลูกหรือเปล่านั้นส่วนตัวผมมองว่ามันก็เกินกว่า 90% ไปแล้วน่าจะเป็นลูกเพียงแค่ว่าอาจจะเป็นบุตรชายที่พลัดพรากกันมานะครับจากเหตุการณ์ก็อดวัลเล่เพราะหากเราลองย้อนกลับไปนะครับในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ มันเป็นเหตุการณ์นะครับที่แชงนั้นอายุ1ขวบและหลังจากเหตุการณ์นั้นแชงนะครับก็กลายเป็นเด็กที่อยู่ในหีบสมบัติและก็มาอยู่นะครับในเรือของโรเจอร์นับตั้งแต่วันนั้นนะครับซึ่งจริงเนี่ยมันมีการเปิดเผยตรงนี้เอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเราก็เดากันไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับว่าแชงนั้นอาจจะเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าแต่ก็ไม่คิดนะครับว่าจะเป็นคนยิ่งใหญ่ไข่ทองคำขนาดนี้อย่างน้อยๆนะครับเป็นคนของตระกูลฟิกาแลนด์มีโอกาสนะครับเป็นบุตรชายของกาลิงนะครับและล่าสุดเนี่ยก็ด้านมีคนหน้าเหมือนไปอีกซึ่งมันก็อาจจะเป็นทั้งพี่น้องก็ได้หรือแฝดนะครับก็แล้วแต่นานาจิตตังละกันที่จะคิดได้จึงทำให้การเปิดตัวตัวละครตัวใหม่นะครับอย่างฟิกาแลนด์แชมล็อกนั้นอันนี้น่าสนใจแล้วก็สำคัญมากๆมันคือประเด็นที่น่าสนใจตรงที่ว่านะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมเชื่อว่าแชมล็อกนั้นน่าจะเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่อาจจะไม่เคยเปิดเผยหน้าตาตนเองอย่างชัดเจนนะครับให้กับคนทั้งโลกวันพีซได้รับรู้เพราะอย่าลืมว่านะครับถ้าหากมีการเปิดเผยนะครับหน้าตาของแชมล็อกให้คนทั้งโลกวันพีซได้รับรู้เท่ากับว่านะครับเหมือนเป็นการยืนยัน confirm ไปว่าแชงนั้นเคยเป็นคนของเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่าเพราะหน้าตามันจะไปคล้ายนะครับกับแชมล็อกอะไรขนาดนั้นและมันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมันมีเหตุการณ์นะครับที่ตอนนั้นเราไม่รู้นะว่าเป็นใครนะครับแต่หน้าคล้ายแชงแต่ผมมองว่าก็เป็นแชมล็อกนี่แหละที่ไปพบกับ5ผู้เฒ่านะครับและไปเตือนบางสิ่งบางอย่างนะฮะผู้เฒ่าก็บอกแหละครับว่าเหมือนกับว่าไอ้คนคนเนี้ยไอ้ที่เราคิดว่าเป็นแชงในตอนนั้นเนี่ยมาปรากฏตัวอะไรแบบนี้นะครับผมมองว่าแชมล็อกนั้นน่าจะเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่ถูกคนนั้นปกปิดเอาไว้ไม่เห็นหน้าตาที่แท้จริงนะครับและด้วยความที่ว่าภาคีอัศวินเทพนั้นเนี่ยก็เหมือนเป็นองค์กรหนึ่งละกันที่อาจจะไม่ได้เปิดเผยหน้าตาสักเท่าไหร่เพราะจากคำปากคำละกันของดราก้อนที่บอกแล้วครับว่าหากภาคีอัศวินเทพนั้นเคลื่อนไหวเท่ากับว่างานนั้นต้องเป็นงานใหญ่งานช้างและเป็นงานเอาจริงเท่ากับว่าภาคีอัศวินเทพหลักๆแล้วคงไม่ได้เคลื่อนไหวเปิดหน้าเปิดตาตนเองสักเท่าไหร่นะครับแต่เหตุการณ์ล่าสุดที่ทางด้านนะครับของฟิกาแลนด์แชมล็อกนั้นได้ก้าวขึ้นมาเป็นนะครับหัวหน้าภาคีอัศวินเทพนั้นมันก็เป็นเหมือนเหตุการณ์นะครับตกกระไดพลอยโจรด้วยเช่นกันนะเพราะว่าพ่อของเขาก่อนหน้านี้อย่างกาลิงนั้นเนี่ยก่อนที่จะได้เป็นห้าผู้เฒ่าเนี่ยก็ยังเป็นนะครับหัวหน้าภาคีอัศวินเทพอยู่นะครับแต่อันนี้เหมือนได้รับมอบหมายมาใหม่ๆสุดๆเลยและภารกิจครั้งนี้สำคัญมากๆเลยนะครับถูกส่งมาให้จัดการนะครับก็คือให้พวกของเอลบาฟนั้นเนี่ยเข้าร่วมนะครับเป็นพวกเดียวกับฝั่งรัฐบาลโลกเพราะว่าต้องการขุมกำลังคนยักษ์นะครับมาอยู่กับฝั่งตนเองนะครับซึ่งผมว่ามันเหมือนเป็น butterfly effect ละกันหรือว่าเป็นเอฟเฟกที่ต่อเนื่องมาจากเหตุการณ์เอเคนั่นแหละครับหลังจากเหตุการณ์เอเคเชื่อว่าฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็น่าจะสั่นคลอนพอสมควรเลยต้องการกำลังเสริมที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นกำลังเสริมหลักๆในการช่วยในการต่อสู้หรือว่าครองโลกเลยหวยมาตกที่เอลบาฟนั่นแหละครับประเด็นเลยเนี่ยทางด้านของฟิกาแลนแชมล็อกรู้หรือเปล่าว่าพวกลูฟี่อยู่ที่นี่และนะครับการที่แชมล็อกนั้นต้องการให้โลกิเป็นหนึ่งในภาคีอัศวินเทพเป็นเพราะว่าต้องการเลื่อนบรรดาศักดิ์ของโลกิละกันนะครับให้เหมือนกับว่าเป็นหนึ่งนะครับในเผ่ามังกรฟ้าซึ่งมีการระบุไว้นะอย่างตอนล่าสุดที่สปอยหลุดออกมาว่าไม่เคยนะครับทำแบบนี้มาก่อนเลยเหมือนเป็นการการันตีนะครับและต้องการให้เอลบาฟนั้นอยู่ภายใต้ของตนเองและเป็นภารกิจที่สำคัญด้วยนะคืออย่างน้อยๆนะครับภารกิจครั้งนี้นะครับจะต้องทำให้เอลบาฟนั้นอยู่ภายใต้นะครับอานัตของฝั่งรัฐบาลโลกให้ได้จุดนี้จึงเป็นจุดที่น่าสนใจ มากๆเลยนะครับอย่างที่ผมพูดแหละครับว่าการเปิดตัวนะครับฟิการแลนด์แชมล็อกครั้งนี้น่าสนใจนะครับว่าอาจจะเป็นการเปิดตัวให้คนทั้งโลกได้รับรู้ครั้งแรกและเราจะรู้ได้ไงว่าการเปิดตัวฟิการแลนด์แชมล็อกนั้นจะเป็นการเปิดตัวนะครับครั้งแรกที่คนทั้งโลกได้รับรู้จริงๆหรือเปล่าอย่างแรกเลยนะครับถ้านะครับกลุ่มหมวกฟางได้มาเห็นแชมล็อกจริงๆที่หน้าตาคล้ายกับแชงมันจะเป็นการยืนยันชัดเจนเลยว่านะครับนี่จะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกหรือไม่เพราะอย่าลืมว่าเราจะได้เห็น react นะครับของคนในกลุ่มหมวกฟางคนอื่นเช่นอาจจะเป็นจินเบ้ก็ได้โรบินก็ได้นะครับหรือใครก็แล้วแต่ที่จะได้รับรู้เกี่ยวกับการปรากฏตัวขึ้นนะครับของฟิกาแลนด์แชมล็อกซึ่งนะครับถ้าหากโรบินรู้สึกว่าก็ปกตินี่รู้อยู่แล้วมีตัวละครตัวนี้เท่ากับว่าแชมล็อกนั้นก็เคยเปิดหน้าเปิดตามาแล้วนะครับและมันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่คนทั้งโลกอาจจะรู้ไว้แล้วก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับว่าแชงนั้นเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งนะครับในเผ่ามังกรฟ้ามาก่อนแต่ถ้ามีการตกใจว่าทำไมมีคนคล้ายแชงด้วยซึ่งผมมองโอกาสมีตรงนี้มากกว่าเท่ากับว่าก็จะเป็นการเปิดเผยครั้งแรกนะครับว่าผมแดงแชงคูดเนี่ยทำไมมันเก่งเหลือเกินวะก็เพราะว่ามีสายเลือดนะครับของฟิกาแลนอยู่ในตัวนั่นแหละครับมันเหมือนเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันไปจึงเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับอันนี้ในคลิปนี้เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับเรื่องการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นด้วยเพราะเชื่อได้ว่านะครับว่าฟิกาแลนแชมล็อกที่ได้เป็นหัวหน้าภาคีอัศวินเทพนั้นฝีมือไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเราลองนึกสภาพเราเห็นแชงเนี่ยที่เหลือแขนเดียวที่เก่งแกร่งนะครับระดับ4จักรพรรดิได้และไอแชมล็อกเนี่ยถ้าแบบว่ามีครบอะไรขนาดนี้จะเก่งแกร่งระดับไหนผมไม่ได้บอกว่าจะเก่งกว่าแชงนะแต่นะครับมันก็มีโอกาสสูงที่จะอยู่ระดับที่ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกันในฐานะนะครับถ้าเป็นคนสายเลือดเดียวกับผมแดงแชงคูดนะครับและทุกคนเขียนกันบ้างครับการเปิดตัวนะครับตัวละครอย่างฟิกาแลนแชมล็อกนั้นน่ะทุกคนคิดว่าเป็นตัวละครที่เหมาะสมหรือเปล่าที่จะเป็นตัวละครที่สำคัญในอนาคตและเขานั้นนะครับจะมีบทบาทสำคัญมากแค่ไหนอย่างน้อยๆในภาคเอลบาฟครั้งนี้เชื่อว่าจะเป็นตัวแปรที่สำคัญของภาคนี้ที่กำหนดตัวแปรละกันว่าในอนาคตนั้นวันพีซนะครับจะดำเนินไปในทิศทางไหนเท่านั้นเองนะครับทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้และเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ไปนะครับ1ล้าน sub แล้วนะครับก็หวังว่านะครับปีหน้าอาจจะมาแบบ1.5 ล้านก็ได้2ล้านก็ได้นะครับถ้า3ล้านได้ก็ดีเราพูดด้วยไปก่อนทำไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับขอแค่ตั้งเป้าหมายไว้เท่านั้นเองนะครับก็ฝากกันด้วยเนาะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมานะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นนะครับอยากรับชมอะไรคอมเมนต์มาได้เลยจัดให้ตามคำขอแน่นอนสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ